Hello there. This is the second story time episode นะ episode 2 มาแล้วจาก episode แรกก็หลายคนก็ชอบอยู่เหมือนกันเนาะที่กีมานั่งเล่านู่นนี่นั่นให้ฟังนะคะเกี่ยวกับประสบการณ์การเรียนภาษาอังกฤษ So I see your feedback, yeah, from the first episode of Story Time where I tell you my experiences learning English, and thank you so much for your comments and also your requests of more episodes. แล้วก็ขอบคุณด้วยนะคะที่แชร์ออกไปแม้ว่าจะไม่ใช่วิดีโอความรู้ <laughs> เป็นวิดีโอที่แบบว่าพูดภาษาอังกฤษภาษาไทยรวมด้วยแล้วก็เล่าเรื่องให้ฟังนะคะ ถ้าใครอยากจะสนับสนุน episode แบบนี้นะ Story Time ก็ขอให้แชร์กันออกไปนะจ๊ะอ่ะเพื่อเรื่องที่กีเล่าเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์กับหลายคนเกี่ยวกับเรียนภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้ today I have this story to talk to you about, yeah, about writing in English นะคะเป็นการเขียนในภาษาอังกฤษเนาะตอนแรกกีอะตอนเด็กๆนะคะกีก็จะอย่างที่ทุกคนดู episode แรกนะคะก็จะรู้ว่ากีเรียน Assumption School in อุบลนะคะคนอุบลจ้านั่นละผู้ใดอันคนสงสัยถามมาหลายเป็นคนอุบลนะจ๊ะทีนี้กีก็เรียนนะคะตอนประถมใช่ไหมที่ Assumption ทีนี้ตอนนั้นกีจำได้นะคะว่ากีเรียนการเขียนภาษาอังกฤษนะแบบตัวเขียนใครนึกไม่ออกอ่ะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ตัวเขียนภาษาอังกฤษเป็นยังไงนะคะ So in English we call it cursive writing, cursive writing นะคะ And I was thinking, where did I start and when did I start? Okay, in Assumption School I started to learn how to write cursive, and then when, I think in ประถม I'm so sure, but not specifically which year นะคะน่าจะปไหนเนี่ยจำไม่ได้แต่จำได้ว่าป 5 ป 6 นี้เริ่มแบบว่าเขียนเหมือนเขียนแบบจริงจังอะค่ะเมื่อก่อนเขาจะมีเหมือนเป็นหนังสือหรือสมุดที่มันเป็นเส้นปะแล้วก็ให้เราเขียนตามอะค่ะแบบนั้นเลยนะฝึกแบบจริงจังเลยนะคะที่โรงเรียนนะคะกีก็เลยเริ่มฝึกแบบนั้นมานะ And then I was looking back at how my handwriting developed นะคะว่าเอ๊ะการลายมือเรามันพัฒนามายังไงอะไรอย่างนี้นะคะ กีก็ไปเห็นมาอ๋อหนังสือป .6 ไหม <laughs> นี่หนังสือป .6 ไม่อยากจะโชว์เท่าไหร่เลยไม่อยากจะโชว์ทำ episode พิเศษเลยจ้านะคะ ก็คือเป็นหนังสือ เก่ามากนะคะ เก่ามากจริงๆ ทีนี้กีก็เปิดไปดูนะคะว่าเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะคะ anyway ตรงนี้ มันก็จะเป็นแบบว่า เขียนเนาะว่าป.6 ขอไข่โอ้ยสูป.6 ขอไข่เลขที่12ผัดไว้อ๋อนะคะโสพิตาลิมซิริผัดไว้นะคะเด็กหญิงทีนี้เห็นไหมมันจะเป็น ตัวเขียนนะคะกีเขียนตัวเขียนไว้ กำลังฝึกนะคะจำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยตัวเองกำลังฝึกเพื่อที่จะแบบต้องท่องด้วยนะขึ้นเบาลงหนักขึ้นเบาลงหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะก็เขียนมาตามนี้แล้วทีนี้ก็เลยเปิดอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูในนี้บางครั้งก็ไม่ได้เขียนแบบ cursive นะคะเพราะว่าอันคือสิอันขี้คร้านเนี่ยจักหน่อย <laughs> อาจจะเขียนยากเนาะสมัยเด็กเนาะกำลังเรียนกำลังฝึกนะคะ ก็มีไม่ cursive บ้าง cursive บ้างอะไรเงี้ยนะคะแต่ตัวที่เป็น cursive เลยก็มีนะคะเนี่ยอย่างหน้านี้เนาะ ก็จะเขียนแบบโอ๊ย นี่ไหม he sent a letter นะคะ she bought a doll เนี่ยสังเกตตัว S นะคะที่เป็น she เนี่ยก็จะเขียนแบบ cursive พยายามเขียนแบบ cursive ให้ได้เยอะที่สุดนะคะแล้วตัว P ตัวเนี้ยเห็นไหมคำว่า he painted the wall นะคะก็จะเป็นแบบ paint ตัว P อ่ะมันจะเป็นแบบ cursive จริงๆอ่ะสมัยก่อนเนาะดังนั้นก็มาแชร์เนาะ So I was learning how to write cursive when I was in ประถม yeah, all those years, and I could remember that I had to write in a specific writing practice book นะคะเป็นหนังสือที่เขียนฝึกเขียนโดยเฉพาะ and then after that I had to write all these on my own นะคะจากนั้นพอเขียนเส้นปะเสร็จใช่ไหมเราก็มาเขียนเองในสมุดนะคะ แล้วทีนี้พอเขียนเองก็ไม่ได้ทิ้งไงก็คือแบบว่าเอามาเขียนต่อในตอนที่เราจดบันทึกด้วยตัวเองอย่างเช่นทำแบบฝึกหัดในหนังสือหรือใดๆอย่างเงี้ยค่ะกีก็เขียนต่อไปนะคะเขียนต่อไป แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบ หนังสือเรียนสมัยก่อนนะคะถ้าใครเคยแบบว่า เขียนเป็นแบบเขียนด้วยแล้วเลิกไปมาคอมเมนต์มาเล่าประสบการณ์กันได้เลยนะคะ How about you guys? Did you learn to write cursive นะคะได้เรียนเขียนแบบนี้ไหมหรือฝึกเขียนด้วยตัวเองนะคะเดี๋ยวนี้มันเรียกแบบ calligraphy, right? Calligraphy ก็เป็นที่นิยมเหมือนกันนะยังคงเป็นที่นิยมอยู่นะคะแล้วก็บางคนเนี่ยเขียนแล้วก็ เอาลายมือตัวเองเนี่ยขายได้ด้วยนะอ๋อย่าแล้วก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่งเลยใช่ไหมคะอ่ะนี่ก็กีจะเขียนให้ดูนะว่าตอนนี้ลายมือกีเป็นยังไง <laughs> ลายมือที่แท้จริงเพราะว่าคือถ้าเขียนตอนที่ไลฟ์สอนอะหรือว่าตอนที่สอนในคอร์สนะคะกีก็จะพยายามไม่เขียน cursive นะคะกลัวว่าหลายคนจะไม่เข้าใจจะอ่านยากอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่เขียนในชีวิตประจำวันน่ะที่กีจะเขียนเป็นโน้ตสำหรับตัวเองอ่ะกีก็จะเขียนเป็น cursive นะคะแล้วก็ถ้าเขียนใดๆที่เกี่ยวข้องกับคนอื่นนะอย่างเช่นส่ง งานให้ editor ตัดต่ออะไรเงี้ย เราก็จะเขียนแบบให้มันพยายามอ่านง่ายนิดนึงก็คือไม่ใช่ cursive นะคะ เป็นตัวอักษรแบบเดี่ยวๆไปเลยอย่างเงี้ย แต่นี่ก็คือเอามาแชร์ So I'm sharing with you how I developed my English handwriting and also how I learned cursive writing and how I keep my cursive writing up until now นะคะ ตอนนี้ cursive writing ของกีมันอาจจะไม่ได้แบบว่า authentic นะคำว่าเรียนคำนี้ไปด้วย authentic authentic หมายถึงว่าแบบดั้งเดิมแบบเป๊ะเหมือนต้นฉบับที่เขาเขียนกันนะคะ อาจจะมีบางตัวที่เปลี่ยนบ้าง เปลี่ยนมาเป็น modern บ้างอะไรเงี้ย แต่อย่างไรก็ตามกีก็ยังคงเขียน cursive อยู่นะคะ So that's what I'm sharing for today. How about you? Just tell me in the comments, how do you write English? เขียนกันยังไงบ้างนะคะ แล้วเรียนเขียนภาษาอังกฤษชอบไหมนะคะ For me, I loved it so much. I think I loved everything about learning English. I don't know why, but I'm sharing this positive energy to you, okay? So that's it for this episode. อ้าวอย่าลืมนะ ช่วงนี้กีเพิ่งออกคอร์สใหม่นะจ๊ะ listening course นะคะ เป็นเกี่ยวกับการฟังนะคะ มี conversations แล้วก็มี stories ให้ฟัง แล้วเมื่อฟังแล้วอังกฤษล้วนเนาะ ก็จะตอบคำถามว่าคุณฟังเข้าใจหรือไม่นะคะ จากนั้นกีก็จะมาแยกย่อยให้อีกนะว่าเทคนิคการฟังเนี่ยแต่ละช่วงคำที่เขาอาจจะเชื่อมเสียงอาจจะหดเสียงอาจจะใช้วิธีการออกเสียงหรือคำศัพท์ที่มันแบบเป็นการพูดมากๆเลยอะค่ะ แล้วบางทีเราฟังไม่ออกเนี่ยจะใช้เทคนิคอะไรมาแกะเทคนิคด้วยกันนะคะ ดังนั้นถ้าใครสนใจช่วงนี้เป็น Early Bird นะจ๊ะสามารถสมัครในราคาโปรโมชั่นพิเศษจ้ะ คอร์สนี้อยู่ที่ 4,500 นะคะ 4,500 บาทนะคะ แล้วก็มีจริงๆท้ายคอร์สเนี่ยมีโบนัสให้ฝึก speaking ส่งตรงมาที่กีด้วยนะคะ แต่ว่าลดเหลือนะ 2,990 ช่วง Early Bird เปิดตัวคอร์สนะคะ เริ่มเรียนวันที่ 27 มิถุนายน 65 นี้แล้วนะจ๊ะอ่ะฝากไว้นะคะ And if you like episodes like this, please do share and also comment about your own experiences as well. So I will see you again in my next story time episode. Bye!